มึงสิสารภาพมึงสิให้ กูว่าถ้าเค้นดีๆมันพูดนะครับ กูเค้นน้องแคทก็ได้
โอ้ยเจะไปมาหาอันใส่ไล่ไว้หลายโอ้ยระแวงอยู่เลย
ทำอะไรพิษไว้ก็นะ
เออ แคทอยากกินหยัง บอกมา กินอิหยัง
บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย สบายสบายอะค่อยสบาย
อยากมีอะไรแพงๆมากระแทกปากเนาะ
ค่อยสบายใจกับบ่ได้เฮ็ดหยังผิดก็บ่ได้ซีเรียส
แม่นบ่เอาแคทบอกใส่คลิปเฮาเอ้า
เอาอยู่วะวะวะ
เออ
บ่ได้ซีเรียสอยู่แล้วข้อยบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเนาะข้อย
แม่นบ่
เออบ่ได้ตื่นเต้นเลย
แม่นบ่
มาเสมอเลย
เออเสมอเลยจับได้เครียด
ข้อยสบาย
เมียบ่มาเลยแม่นบ่สงกรานต์นี่
บ่
ฮะบ่คิดฮอดเขาบ่มันมีตัวแทนอยู่
เรียนโอ้เจ้านี่
ขอเป็นตัวแทนจักคราวได้บ่
เออมดออนอยู่พอดีเลย
แม่นบ่เอ้า
อืมว่าหันมันก็คุยนำข่อยอยู่
แค่จัดไป เอ้าว่าหมดเฮามีหยังสิบอกว่าซั่น
เอาอยู่วะ
ระหว่างมึงห้าร้อยกับน้องมดพันหนึ่งกูว่ากูบอกน้องมดพันหนึ่งกูได้กินเร็วกว่าห้าร้อยแม่นบ่แคทแคทสิกินหยังอยากกินหยังอยากมี
ยังคิดบอกเลย
ของแพงๆมากระแทกปากเนาะหาว่าคิดบ่ออกคิดบ่ออกมันสิซื้อในบักแตงโมมาให้กิน สมองมัน
โอ้ยบอกบอกหมดแต่เดี๋ยวนี้เลยสัน
อืมในแตงโมเราต้องคู่จะกินหยังอืม
ฮะ
เขาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเขาบ่ได้ซีเรียสเด้อ
มึงไปเฮ็ดหยังมาไว้
บ่ได้เฮ็ดหยังผิดเลยไม่เฮ็ดหยังอยู่แตะบ้านก็หาตลอดอยู่ทุกเวลาบ่ไปเฮ็ดหยังผิดเนาะไปเฮ็ดหยังผิดสิย้านอยู่
อืม แม่นบ่
เนี่ยนั่นน่ะเนาะ
แม่นบ่เฮ็ดผิด
ไปเฮ็ดหยังผิดนี่ย้านเลยครับโอ้บ่ได้เฮ็ดหยังผิดก็บ่ย้าน
อืม แต่บ่ยอมรับผิดล่ะ
หึ
เฮ็ดผิดแต่บ่ยอมรับผิดล่ะ
ว้าย
ฮะ
ข้อยบ่เป็นคนแบบนั้นบ่ได้เฮ็ดหยังผิด
อืมคืนนึงไปร้องคาราโอเกะกับไผ
ฮะ
คาราโอเกะ
เมื่อคืนน่ะ <laughs> ร้องอยู่เรือนแหละร้องกับโอ้หลายคนอยู่
อืม
หนักโอ้แย่งไมค์กันหลายโพดเมื่อคืนข้อยได้ร้องห้าหกเพลงหนึ่งห่ามึงเอ้ย
อืม ศูนย์เลย
มันยังบ่ทันได้อิ่มเลยอยู่ร้องเพลงนักร้องหลายโพดเมื่อคืน
อืมเดี๋ยวว่าเขาเรียนโต
เอาเขาก็สิเรียนตั่วเนาะ
มันกินจั่งใดวะคราวเดียวมันบรรเลงเหรอ
เที่ยวจักบาทนี่มานี่
หือ
ข้อยมีอยู่แม่นบ่
เขาอันนี้มันมันสิหายบ่ฮึ
อิหยัง
ไอ้มดมันฉีดวัคซีนแล้วแหมมันสิสัมผัสได้บ่มึงว่า
บ่รู้แหล้ว
มึงว่ามันสิป้องกันได้บ่
จักแหล้ว
อืม
แล้วแต่ไผสิคิดโอ๊ยเจ็บท้องแล้วอยากกลับบ้าน
นั่นอยู่โดนมันสิแตกกันบ่ความลับ
มันบ่มีหยังข้อยเลยบ่ได้ซีเรียส
แม่นเนาะ
เออถ้ามีข้อยสิซีเรียสอยู่ข้อย
ให้กูเว้าบ่ล่ะ
โอ้ย เจ้านี่เผาข้อยใหญ่เด้อ
คำว่าเผาคือหยังใส่ร้ายคือเอาความจริงมาเว้าเล่นคำว่าเผามันคือหยัง
โอ้โฮ ความจริงอะข้อยอยู่บ้านตลอดเวลาบ่ได้ไปไสมันก็โทรมาหาอยู่ตลอด
อือ แม่นบ่
กี่ตัว
อืมข้อยอยู่บ้านตลอดเวลา
ความรักไม่มีในโลกหรอกเด้อ
มีมื้อนั้นแหละไปเกรดดินน่ะ
อืม
เลยบ่ได้รับโทรศัพท์ แค่มื้อนั้นมื้อเดียวแหละ
เกลียดเบิดมื้อนะ
เอ้ยเมื่อยว่าซั้น
ความรักบ่มีในโลกเด้อ
เกรดดินเข้าบ้านเนาะ
อันนี้
บ่ได้จับฮอดโทรศัพท์งานบวชยังบ่ได้ไปอะคิดเบิ่งส่ำนั้นพอ
เออไปไส
ไปงานบวช
ไปไส
คาเกรดดินอยู่
ไปไสคือบ่ไปงานบวช
เกรดดินอยู่เบิดมื้อ
บอแล้วบอแล้ว
หมดเอ้ยอีหล่าสิเชื่อไผสิเชื่อบักลวงโลกหรือสิเชื่อเพื่อนนี่เอ้า
เอ้าข้อยมีหลักฐานเนาะข้อยโทรไปหาตลอดเนาะ
อืม
อืม
เอาเขาก็มีหลักฐานคือกันเขาก็มีคลิป
พอแต่เกรดดินแล้ว <laughs> ก็โทรหาเลยเนาะ
เกดดินแล้วเฮ็ดหยังแล้ว เอาเกดดินแล้วหรือเฮ็ดหยังแล้วเอา
เออ
ข้อยเกรดดินแล้วก็อาบน้ำแล้วนะ
บอแล้ว
เอออาบน้ำโอ้เฮ็ดแล้วก็อาบน้ำแม่นบ่
บอละ
อืมแม่น
ถูกแล้วเฮ็ดแล้วก็อาบน้ำเอามาล้างมันสิคาวเกดิน
โอ้ยเจ้าจะบอกเธอสิใส่ร้ายข้อยเองบ่แม่นโอ้ยข้อยบ่ได้ซีเรียสดอกข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเนาะ
อืม อืม เออพอแต่มึงมาโคกสว่างดูเนาะมันไหลหาดกันแม่นเนาะแม่นบ่แม่นบ่
บ่มีบ่มี
ไหลหาดกันดูนี่ส่ำกันเลยนี่
เมียก็บ่ได้เลวปานนั้น
ไปเร็วไปเร็วไปซื้อมา
ไส
กูเผาอีหลีเด้มื้อนี้ไปซื้อมาหมักไว้กินมื้อแลงี
โอ้ยบ่ม มันบ่ทันได้ขายจะไปซื้อไสนั่น
ซื้อไสวะมันถูกวะไปซื้อมาเรือนอบตเลี้ยงลีกับบักหอยนางรมหอยแครง
เว้าเรื่องหอยแครงนี่ข้อยเมา
เลี้ยงบาปกูซื้อมา
หือเลี้ยงลีบ่เอาแค่สิกินหยังบอกมันติล่ะมันท่าสิมันสิไปซื้อให้คิดมันติล่ะ
เอ้ยคิดบ่ออก
เออคิดบ่ออกมันสิได้กินนั่นซื่อๆ
ใส่
ให้หน่อยพูดให้ใส่กัน
สามมือเด้อ
สามมื้อพี่น้อง
สามหมื่นเทื่อละสามร้อยเออก็ยังดีก็มือละร้อยอยู่ดอกเว้ย
สงกรานต์พันหนึ่ง
ให้ใส่พันหนึ่งว่าซั้นอยู่ไส
ฮะ
อยู่ไส
จักแล้ว
ผู้ใด
บ่ฮู้
ไอ้มึงไหมผู้ใดถ่าย
จักแล้ว
ให้แคทเบิ่งแคทเบิ่งออกบ่
บ่บอกดอก
ฮะผู้ใด
บ่ฮู้
มื้อนั้นคือใส่เสื้อดำบ่ฮึ
เสื้อขาว
จักผู้ใดโอ้เสียขาวเนาะเมสซี่อยู่วัดเนาะ
เสื้อขาวกางเกงดำแมสดำ
ผู้ใดวะ
อยากรู้หยังก็ถามอ้ายนี่เด้ออ้ายก็บ่รู้ดอก ถามเพื่อน
คนอยากข่อยนะ
คนอย่างคนอย่างมึงนี่แหละ
ไอ้พ่อแม่นคนอยากข่อยนะ
เออ
ข่อยว่าข่อยว่ามาเปิดเผยมึงจะเอาเห็นกันเอากันแหละเออนี่ใครจะเห็นแหละมันก็ดิเขานี่ขนาดไม่เห็นนะนี่บอกไปบอกไป
แน่นอน อืม
อ้าวบ่เห็นสิเว้าได้บ่
แล้ว
เออ
โอ้ยเออสมมุติน้ำตามสองเรื่องเนาะ
อืม
เออบ่แม่นแล้วก็
ใส่ได้เนาะ
เออ
เราเป็นคนที่แบบว่าบ่เห็นคือเว้าบ่ได้เด้
เออ จั่งกูตั๋วนี่มันบ่แปลกเดะไอ้แคทตั๋วนี่มันแปลก
ใส่หลายเฮานี่แหละโอ้ยเจ้า
มันบ่แม่น อืม
ใส่หลายจังเลยบ่ไหว
ไปซื้อมาไปพอบ่หายคันปากแหน่
บ่บ่บ่ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังผิดข่อยบ่ได้ซีเรียส
เอา กูขอน้องมดปั๊บนี่กูได้กินทันทีเลย โอนมาพันหนึ่งอ้ายสิบอกให้หลอนเลยว่าซั้นได้กินเลยเว้ากับมึงนี่เว้ายาก
โอ้ย
บอกว่าเอารถหยังไปไปร้านใด
อืม
ไม่ได้ได้ยังไงโทรหากันตลอดเนาะไอ้มื้อแลงอิหยังตอนไหนโอ้โหอืมเขาหูมันแหละเจ๊หมดเขาข่อยมันบ่แม่นคนจั่งซั้นข่อยนี่มันคน
แม่นบ่ ซั้นเขาสิซั้นเขาสิโพสต์
รอบคอบ
มีผัวใหม่เขาสิโพสต์เฮ็ดหยังซั้น
เขาก็โพสต์ซื่อๆก็มื้อนั้นยากเนาะบ่ได้ตอบแชตโทรหาเขาก็บ่ได้รับแม่นบ่
ฮะ เออ
บ่ได้จับโทรศัพท์
ยาก
เอาก็ไปลอยหาไผก็บ่รู้
ยาก
นี่
เนาะ
ยากกับไผอยู่
ก็เกรดดินอยู่เขาก็เห็นมื้อนั้นข้อยคอหาตอนนั้นข้อยเกรดดินอยู่
บ่บ่บ่
ดินสามกองมึงเกลียดเบิดมื้อปานนั้น
บาติเต็มเรือนเขานั่น
อืม
บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
อืม
โอ้ยจนค่ำเนาะมื้อนั้นจนมืดน่ะ
อืม
ยากเด้อเมื่อยแรง
เด้อ
บ่แม่นแล้วเมื่อยยัง
อืม
เมื่อยเกรดดิน
อืมบ่แม่นแหละ
เขาเลินหมดเลย
เสียแอลก็บอกมา
เขาเลินหมดเลย
ปวดขาเบิดเลยมื้อนั้น
อืม สรุปว่าบ่ได้เฮ็ดหยังแม่นบ่ฮะ
มื้อนั้นเกรดแต่ดินซื่อๆ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยแม่นบ่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
อ่าบ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดหยังเอ้า
บ่อยากเชื่อเลย
อืม
โอ้ข้อยคนดีมีคุณธรรมพอ
เอาเฮาระบุเสื้อสีเสื้อสีแมสสีกางเกงรถที่ขับไป เอาบ่แล้วก็ระบุได้พร้อมว่าเจ้าใส่เสื้อหยังไป
อืม
กางเกงหยัง
อิ่ม
ไป หายคันแล้วไป
ไปไส
สงสัยหายสงสัย。